เส้นทางครับ เส้นทางไปหาเห็ดกันบ่อนะครับ ครับนี้ก็ พาไปเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับ เก็บเห็ดคือเมื่อวานนี่แหละ เมืองก่อนเขาเอาขึ้นมาหอดผู้นี่ครับ เมืองก่อนสิมานบ่มาน เออรุ่นไปนั่นน้ำกันนะครับเด้อเก็บเห็ดเผาะวันที่สองครับ อืมไปสู้สู้ นน พาเพลิน ไป สิไปก็ขอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ นี่เด้ดอกหนึ่ง ผู้พา
บ่ บ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นทุกอย่างแค่หาเห็ดก็เก่ง
ให้เปลี่ยนเด้อเขานอนเห็นไหม
<laughs>
เห็ดพ่อก็แก่
ผู้พาบ่ได้เห็นดอกเห็ดอยู่พี่น้อง <laughs> มันเป็นจั่งใดดอกเห็ด <laughs> มื้อนี้ผู้พามาเปลืองน้ำมันมาหนักรถไปซื้อมื้อนี้นะ
อืมเป็นหมูหัวอยู่เห็นว่ากันเลย
<laughs> ภูดอแดะ เอ้าเบิ่งบรรยากาศภูเขา
พูดอเดะครับพูดอเดะ
ปึ๊บ หุ่นยังสูงไปอีกอยู่ค่ะ โอ้ยพี่น้องหลังจากย่างมาตั้งโดนตั้งดี
จุ่มๆอยู่เนาะ
พอแล้ววันนี้เห็ดนะ เป็นจั่งซี้บ่เห็ดผู้นะ นี่ นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย เอ้ย ได้แล้วบาทนี้ เห็ดเพาะ มีอีกบ่มีอีกบ่
พี่รู้พี่ละ พี่เบ พี่เม
อู้ หูห
พี่เมู พี่เม
พี่น้องคุณนะ เบิ่ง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  ปาด แม่นอยู่บ่นี่
อืม
เอาเก็บไปคุณนนท์
เห็ดนะครับเห็ดนะครับ
คุณนะ
มานะขวัญนะรีบมาสานะแล้ว
มาเด้อคนเอ้ยคุณนะคุณนะคุณนะ อีกหมู่หนึ่ง
นับอ๋อป้าไปดอกอย่างเงี้ยเก็บไปดอกเอามือเก็บเอาห่อ
อืมเก็บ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 
เอาหอดเบียนพุ่นละหายาก
อืม
เฮียจุ่มหนึ่งนะครับ โอ้ยเห็ดจุ่มกึ่มอยู่พุ่นละ
เอา เอา
โอ้
คักปะนี่
เป็นตะมันเนาะแต่มันออกพอกันสิตลอดเนาะโอ้ย
เออมาเด้อขวัญเอ้ยให้ได้แกง จากนั้นเด้อมื้อนี้เด้อ
มือเสียเบิ้งมูนี่ครับ ครับพวกมูหนึ่งครับ
อืม
มันหวาน <laughs> หันกูพาดอกหนึ่ง
เอาเขาปลาเขาก็บ่เคยเห็นอีหยังแปลกๆนี่พี่น้องคุณนนท์ว่ากุ้งดงว่าซั่นพี่น้อง กุ้งภูเขา อุ้ยมันคือแมงเง่าแท้ ซะมันคือแมงเง่าแต่คุณนนท์นั่นแม่นกุ้งอยู่บ่
ได้แล้ว มาครับมื้อนี้ได้สำนีแล้วครับ มาสร้างคอนเทนต์นะครับ แมนนี่แหละจุดประสงค์หลักครับ <laughs> มา มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ เนี่ยเห็นบ่โอ้เอาขยักจันนี่ อันนี้ไข่จักจั่นนี่ครับนี่ อ่านี่ไข่จักจั่นนะครับ
ดูเนาะ
ดูน้องนะครับขดลองงองอยู่ อ่าใส่ โอ้ นี่ไข่จันหนึ่งโอ้แตกซะบ่น้อยเนาะ นี่ไข่จักจั่นนะครับ ไข่จักจั่นครับ อ้าวเฮ็ดเฮาครับเบิ่งเพีย มือนี่ ได้อยู่ดอกจากสองขีด
อู
อ่าเห็นนะมาตรฐาน
้
บอกแล้ว มาแต่ออกบ้านมันได้มีแนวได้รถ ถอดหมวกเห็นหมวกวะนี่อุ้ยนนพาเพลินครับ มึงครับเป็นตะสะอ่อนมาพุ่น บื้อ เฮ้ย
หู ไปเมื่อบาน
ไปเมียบ้านแล้วกลับไปแกงครับ ตอนเย็นจะลงคลิปแกงให้ดูนะครับ ระวังนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเก็บอีหลอกครับนี่พอต้นนึงหน่อยอีหลอกงามเลยครับนี่ ต้นอ่อนมันจะดึงขาด นี่อีหลอก ผุนต้นหนึ่งนะไปเอากัน อย่างแซ่บครับอีหลอก เนี่ยอีหลอกครับ อีหลอกเอ้ยอีหลอกเอ้ยนี่โอ้ต้นนึงครับนี่ เอาหาไปหามาจะได้เกียงอยู่ดอก หมุน
น้ำมันน่ะ
หาไปสร้างมั้ย ไปงานไปพุ่น ไปครับไปทางกันไหม
มาไว้ตรงว่านี่ไปได้ไหมเนี่ย